มื้อกลางวันนะคะ วันนี้จะมากิน แหนมหมูเจ๊หมูแบบมีหนังแล้วก็ไม่มีหนังสั่งได้นะคะห่อละยี่สิบบาทค่ะเรามาลุยกันเลยใช้มือนะคะขออนุญาตใช้มือไม่ดราม่านะคะร้อนๆเลยอันนี้ไม่มีหนังนะคะ แถมพริกมาประมาณหนึ่งส่วนเดี๋ยวเราจะชิมกันเลย อืม อือหือ มันแบบหอม หอมกระเทียมหอมขิง มื้อกลางวันอืม แซ่บมาก อือหือ อืมอร่อยอ่ะอ้อม สั่งซื้อได้ ตอนเริ่มดูดิ
มันเลิศไหมคะ
เลิศมากอันนี้มันมีหนังมันก็จะนิ่มๆ เขาใส่กระเทียมแล้วแบบหอมมากอ่ะ